ชุมชนนี่เป็นชุมชนบางไทรย้อย
บ้านเราทำประมงมานานแล้วทำมาค่อนชีวิตแล้ว
ที่นี่ชุมชนบางไทรย้อยมีของดีเยอะ
บ้านเรามีปลาทูนึ่งหางเหลืองนะจ๊ะ กินอร่อยจ้ะหากินยากจ้ะ
ปูม้าสดๆเป็นๆเนื้อหวานๆครับ
อร่อยถึงใจ
ดามกิโลวะเนี่ย10 โล ชุมชนนี่เป็นชุมชนบางไทรย้อย เมื่อก่อนเรียกหมู่บ้านบางควาย และต่อมาก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นบางไทรย้อยตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ชุมชนบางไทรย้อยเป็นประมงเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อก่อนจะมีคนจีนอยู่ ต่อไปก็มีชาวบ้านทางบ้านท่า เพื่อมาหาที่ทำประมงพ่อผมเป็นคนอพยพมาจากบ้านท่าเหมือนกัน ผมก็เป็นคนที่นี่แหละครับเป็นมีครอบครัวอยู่ที่นี่ 2555 นะอุทยานของประเทศเข้ามาช่วยอนุรักษ์ปูม้าก่อน ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยเริ่มมีจิตสำนึกไม่ทำลายระบบนิเวศที่นี่แล้ว ต้นสนนี่แหละครับ ตอนนั้นอุทยานสิรินธรก็ให้พันก้าต้นสนมาต้นสนก็ปลูกมาแล้ว10 กว่าปี10 กว่าปีจากต้นกล้าเล็กๆ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการร่วมกิจกรรมกัน เป็นแนวกันคลื่นนะครับเป็นแนวกันคลื่นที่สมเด็จพระเทพท่านได้ดำรัสไว้ให้สร้างไว้ให้ชาวประมงที่นี่ได้พักอาศัย เวลาหลบคลื่นหลบลมมีประโยชน์เยอะมากเลย
เกิดมาก็เห็นทะเลเลย ปัจจุบันทรัพยากรมันก็ย่อมดีกว่า เมื่อก่อนเรือจะไม่เยอะก็จะมีอยู่ประมาณ 50-60 ลำ ตอนนี้เพราะว่าสร้างเขื่อนปั๊บรวมๆ200 ลำ
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิถีชีวิตชุมชนนะครับ ไปดูอะไรก่อนนะ
วันนี้จะไปดูวิธีการจับปูม้าครับ เดี๋ยวจะพาไปครับ ถามว่าออกทุกวันไหมทุกวันแถวเรือนั้นก็ได้แล้วครับ ประมาณ 500 เมตร ปีที่แล้วอ่ะมันเข้าดีมากได้มา 3,000 กว่าโล
เมื่อก่อนอุทยานสิรินธรก็เอาปะการังโดม แล้วก็มาทดลองวางที่แถวชุมชนสยอย เพื่อทรัพยากรมันเพิ่มขึ้น
ผมก็สามารถส่งลูกเรียนจบมีบ้านมีอะไรวันนี้ก็มาจากป่าอุดมสมบูรณ์ของที่นี่อ่ะโอ้รักมากครับบ้านเราดีที่สุดอะไรจะมาดีจะบ้านเราไม่มี
วันนี้มาดูการขึ้นสะบัดปลาเขาเรียกเอาปลาออกจากอวนเป็นไงปลาอะไรไปเด็ดปลาหลังเขียวปลานี้ก็เขาจะเอาไปทำปลาแดดเดียวปลาเงี้ยนด้วย อาหารทะเลส่วนใหญ่แม่บ้านหรือว่าชาวประมงก็มาขายที่นี่ อันนี้เป็นปลาทูนึ่งเป็นของชุมชนบางไทรย้อยการนึ่งของชุมชนที่ผ่านวิธีการนึ่งโดยใช้ฟืนแห้งนะครับฟืนแห้งเป็นฟืนที่เหลือเศษใช้จากในป่า ปลาทูที่นี่ทำมานานหรือยัง
ทำมานานแล้วครับตั้งแต่รุ่นคุณยายครับ
วิธีทำยังไงเอ่ย
ก็จะมีการฟักไส้ครับแล้วก็มาคดใส่เข่งครับใช้ฟืนแห้งที่ป่าที่เป็นไม้แห้งแล้วเหลือใช้ครับแล้วก็จะมีจากการก่อสร้างที่ไม่ได้ใช้แล้วเราก็ไม่ให้ทิ้งก็คือเอามาใช้ตรงนี้เป็น
ก่อสร้าง
เชื้อเพลิงในการต้มปลาทูครับ
ทางญี่ปุ่นเขามีอะไรนะครับก็มีปลาสดจิ้มกินสดๆทางเราก็มีนะครับทางท้องถิ่นก็จะเรียกปลาเงี้ยนคำว่าปลาเงี้ยนเนี่ยมันก็หมายความว่ากินแล้วอยากกินอีกกินแล้วต้องกลับมากินอีก
สดๆจากไทรย้อยอร่อยถึงใจ อร่อยครับ
ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือปลาแดดเดียวที่นี่คือปลาหลังเขียวอาจจะใช้เวลาประมาณ1วันแต่ตอนนี้ทั้งอุทยานก็เอาตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นตู้ต้นแบบ อันนี้ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
วันนี้มาเรียนรู้การตักปลาค่ะ
มันก็มีคุณภาพที่ดีขึ้นเห็นไหมไวขึ้นอะไรขึ้นมันก็สะอาดขึ้นเป็นตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ตู้ตัวนี้มันสามารถย่นระยะเวลาได้จาก1วันเหลืออีกแค่ประมาณ 45 นาทีก็จะได้ปลาที่สมบูรณ์แบบเพื่อไป ทำอาหารรับประทานได้ ตัวหนึ่งนะครับปูตัวนี้ขนาดนี้จะมีลูกปูอยู่ประมาณ 50,000 ฟองลูกปลาม้าตัวแค่นี้ครับตัวเล็กมากนะฮะมองแทบตาเปล่าแทบไม่เห็นชาวบ้านเนี่ยรู้คุณค่าของทรัพยากรช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ไข่แบบนี้เอาไปไหนเขาจะบอกคำเดียวว่าเอาไปให้ธนาคารเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป
ปล่อยปูคืนสู่ทะเล เฮ้
หลังจากมีอุทยานมาช่วยแล้วเปลี่ยนแปลงในทางการทำมาหากินออกไปทะเลก็จับสัตว์น้ำได้บนบกก็เปลี่ยนแปลงในทัศนียภาพที่ดีขึ้นชุมชนไทรย้อยนี้จะกลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศถามว่าผมมีความสุขขนาดไหนอยู่ที่นี่ทุกวันนี้ผมไม่เคยหน้าไม่ยิ้มเลยนะเดินไปก็มีความสุขไปผมรักบ้านเกิดมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ มาเที่ยวชุมชนบางไทรย้อยกันเยอะๆนะครับ
มาเที่ยวชุมชนบางไทรย้อยเยอะๆนะครับ
มาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะ